มีใครรู้เปล่า
โดนัทไอ้โง่
ไม่เป็นไรทันเลย
ระเบิดประตูตุ่ม
มีใครอยู่หรือเปล่า
เสียง
เปิดประตูให้หน่อยเร็วๆปวดขี้
อย่าให้ต้องเปิดเสียงโหดนะครับ
เปิดประตูเปิดประตูดิ
เปิดประตูดิ
เปิดประตู
อยู่บ้าน
เฮียต้องบอกว่า ฉันมาขายเครื่องช่วยหายใจได้ข่าวว่าคนมีคนหายใจเองไม่เป็น
ฮัลโหลเปิดประตูหน่อยเสียงแหบหมดแล้วเนี่ย
บ้านอยู่ไหนนะมิเกล
เอาเลขมา
865 934
บ้านเขาใหญ่
ใหญ่แต่ไม่มีคุณภาพ
เฮ้ยในบ้านมีคนหนึ่งอ่ะเสื้อแดงๆ
เห็นอยู่เมื่อกี้กูทะลุไปติเข้าไปดูอยู่
กูใช้วิชามารเข้าไปอยู่ โลมิโก้แถวนี้มีคนอยู่
ไอ้ก็ได้บอกทีชุดผู้หญิงเลขอะไรอ่ะ
โหมีในห้องเพียบเลย
ห้องใช่ไหม
มันเคลื่อนปะ
เมื่อคืนทำใหม่
ตามผมขึ้นได้แล้วพี่
ไหน
เนี่ย
ขึ้นอะไรพี่เข้าเหรอ
มาแล้ว
ขึ้นยังไง
เฮ้ย
นี่ตรงเนี้ย
ซีวิกนี่ใครเนี่ยเอ้ย เฮียหมาเบนดี้มาเฮียหมาเบนดี้มาอยู่หลังเฮียหมา
อเล็กพี่ ตรงเท้าผมเลย
ว่าไง
เพลง
กระโดดเอ้าเรียบร้อย กล่องนั้นเลยพี่
โอ้ร่า
เยี่ยม
เสียงเฮียอะไรวะได้ยินเสียงเฮียอะไรวะ
ไอ้เฮียโคตรโหด
ว่าไง
มีอะไรหรือเปล่ามาหน้าบ้านมาหน้า
ฉันแวะมาแถวนี้ปวดขี้พวก ปวดขี้ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้เปล่า
วอเฮียอะไร
โอ้ยแถวนี้มีเครื่องบินเจ็ตผ่านด้วยเว้ย อากาศดีที่เป่งเลย
แถวบ้านนายไม่มีหรอ
อ้าว บ้านฉันอยู่ในเมืองน่ะฉันไม่ได้อยู่ชายแดน
ไม่มีหรอกเสียงดังอ่ะ
โอ้ย ในนี้แม่งวากอสหมดเลยเปล่าวะ
ได้ข่าวว่าหายใจเองไม่เป็นเหรอยิงตำรวจเขาหายใจเหรอ
กูไม่ใช่เหรอ นี่ไงกูก็มาให้แล้วนี่ไง เอาอะไรอ่ะ
เอามึงใส่กั๊กเนี่ย
ไม่ต้องใส่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใครมาสั่งกูวะให้มิกวย
เอามึงใส่กั๊กแด้
ไม่
เป็นที่อะไรอ่ะ
เออเป็นที่อะไร
เฮียหมา
ไปสภา
เอาแม่งเอาไปสภาให้หมดเลย
อีโมยังอีโมไม่เป็นเลยอะไรโอ้สภาพแบบคนเอาช็อตแบบไอ้ช็อตที่ตอกเหรอช็อตที่ตอก
นี่ไงโง่ไอ้เหี้ย
นี่
ไปสภา
ปากดีเฮียแหละพวกมึงปากดีเฮียแหละปากดีเฮียแหละไอ้วากรว
ดีเหรอไอ้สัตว์
เสียเวลา
ปากดีเฮียแหละปากดีเฮียแหละ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป เล่น airdrop ก่อนดีกว่า
พี่อยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้ป้ายเหลืองมึงคือเหลืองเฮียอะไรสลิมเหรอ
ทำไมปากดีเหรอมึงอะ
เล่น airdrop ก่อนปะ
พูดดิไอ้เหี้ยอ๋อลืมไปตายไม่มีสิทธิ์พูด
เล่นดอกดีกว่าชิว
เขาไม่ได้ยินหรอกเขาสลบกันหมดแล้ว
เออเขาไม่ได้ยินไม่เขาสลบด่าได้ด่าได้
โง่ชิบหาย
งามเกินไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวเฮ้ยเพื่อนมึงโดนยิงหมดเอ้ยเพื่อนมึงโดนแทงหมดแล้วมาช่วยหน่อยเด้
เฮ้ยเอ็งจะพูดคำว่ายิงทำไมวะ
เฮ้ยเพื่อนมึงโดนแทงอ่ะ
เฮ้ยเสื้อลายสก๊อตใครวะ
เฮ้ยพวกมันแหละพวกมันแหละสีแดงอย่างเงี้ย
หมู
เฮ้ยคนอื่นไม่เกี่ยวกูเอาวากอสอย่างเดียวเข้าใจอ่ะ
อันนี้วากอสหมดเลยเหรอ
คนอื่นไม่เกี่ยว
อีกไนท์วากอสเออ
กูเอาเบนดี้ตัวเดียวเข้าใจอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงลนหาที่ตายกันเองนะเนี่ย
มีอีกตัวนึงมันปากเสียนะไอเนี่ย ไอนี่มั้งหรือว่าไอตัวนี้เนี่ยแหละ
ไม่นู่นมันไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยเอียงไอ้เหี้ย
เนี่ย
อุ้ย อันนี้พี่ด่าใครเนี่ยเฮีย
น่าใช่มั้ง
ไม่รู้ในนี้มันมีคนชื่อเอียงป่ะนะครับทำไมมีคนชื่อเอียงก็เป็นความตัว
ทำระบบเขาปั่นป่วนหมดไอ้เหี้ย
กดคอที่หายไอ้เหี้ย
ทุยเหี้ย
ทุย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 เอาดิเอาดิเอาดิ เบนซินเอียงครับเบนซินเอียงครับ
เอ้ามีคนมา มีคนมา
ผมผิดตลอดแล้วครับผมผิดตลอดแล้วครับโดนปรับตลอดเลยครับ
โทษนะครับ
เอ้ย
ผมมาเก็บวากอสครับ
ลบด้วยนะ
ผมไม่ได้มายุ่งกับอีกนะครับผมมาเก็บวากอสครับ
คนนี้วากอสปะนี่
เฮ้ยดูที่ป้ายดิดูที่ป้าย
ครับอ้วนมองไม่เห็นนะครับ
ถ้ามองไม่เห็นแสดงว่าไม่ใช่
เราต้องอุ้มไปสภาเราต้องอุ้มไปสภาเราต้องอุ้มไปสภาไป
ก็ไปสิ